รวดเร็ว ชัดเจน รอบด้าน เข้าถึงทุกพื้นที่ กับเรา ซี เค News
เราไปกันที่จังหวัดสกลนคร บ้านน้ำพุจัดงานประเพณีหาบน้ำทิพย์สรงรอยพระพุทธบาทปีแรก ชาวบ้านน้ำพุกว่า ห้าร้อย คนร่วมใจกันหาบน้ำพระพุทธมนต์หรือน้ำทิพย์เพื่อส่งน้ำรอยพระพุทธบาท เฉลิมฉลองการก่อสร้างเจดีย์ขึ้นมาครอบใหม่ โดยจะจัดเป็นประเพณีทุกปีในเทศกาลสงกรานต์ ซึ่งเป็นวันแรกของการจัดงานเทศกาลสงกรานต์ที่สำนักสงฆ์ทุ่งฐานพระบ้านน้ำพุตำบลบ้านแป้นอำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร พระมหาทองบุตร วาตวโลเจ้าสำนักสงฆ์ทุ่งฐานพระ ซึ่งเป็นพระนักพัฒนาร่วมกับชาวบ้านกว่า ห้าร้อย คนจัดพิธีหาบน้ำทิพย์หรือน้ำพระพุทธมนต์ซึ่งผ่านพิธีเจริญพระพุทธมนต์มาแล้วแห่ไปยังดอนปู่ตา ซึ่งมีเจดีย์รอยพระพุทธบาทประดิษฐานอยู่กลางทุ่งนาโดยมีดรนิยม เวชกามาผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีร่วมงานด้วย ซึ่งพระมหาทองบุตรกล่าวว่าปีนี้เพิ่งจะเป็นปีแรกและจะจัดต่อไปหรือจัดประจำปีโดยรอยพระพุทธบาทนี้พบอยู่ที่ทุ่งนาข้างศาลปู่ตาประจำหมู่บ้านในที่ดินเอกชนเมื่อกว่าร้อยปีที่ผ่านมาซึ่งครูบาอาจารย์ เห็นควรจะอัญเชิญขึ้นมาประทับไว้ด้านบนและสร้างเจดีย์สีทองครอบไว้รอยพระพุทธบาทมีความยาวประมาณหนึ่งเมตรกว้างประมาณแปดสิบเซนสร้างรูปปั้นพญานาคสองตนทอดยาวไปจากเจดีย์กว่าเจ็ดสิบเมตรเพื่อแสดงถึงความศักดิ์สิทธิ์ดูแลปกปักรักษาสำหรับการหาบน้ำทิพย์ ตามความเชื่อของผู้ที่หาบน้ำทิพย์ล้วนเป็นเทวดานางฟ้าหาบน้ำไปถวายพระพุทธเจ้าในสวรรค์ซึ่งจะมีผู้มาร่วมงานในวันนี้ถือว่ามีการร่วมงานรุ่นที่หนึ่งเพราะเริ่มปีแรกเป็นเช่นเดียวกันกับเจดีย์รอยพระพุทธบาทซึ่งถือว่า
สักการะบูชา
ฉลองรุ่นหนึ่งเช่นกันโดยบรรยากาศ
สักการะบูชาแล้วก็จะได้
ก่อนที่จะส่งน้ำได้นำไม้คานและถังน้ำพระพุทธมนต์มาวางไว้หน้าบริเวณพิธี
การหาบน้ำทิพย์นี่มีแต่เทพธิดา มีแต่เทพธิดา
ซึ่งมีพระพุทธรูปเป็นองค์ประธานก่อนที่จะมีพิธีบวงสรวง
เพิ่นไปหาบ ไปเอามาฮุบมาสง
บอกกล่าวเทวดาฟ้าดินสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตลอดทั้งบรรพบุรุษ
พระเจดีย์เนี่ยเอามาฮุบมาสงมาบูชาพระพุทธเจ้าเนี่ย
จากนั้นก็ร่วมกันส่งน้ำพระพุทธรูป
ไปถวายพระอินทร์เนี่ย
และส่งรอยพระพุทธบาทน้ำพุ
ซึ่งในโลกมนุษย์นี้ของเรา
และส่งน้ำผู้สูงอายุเป็นอันเสร็จพิธีก่อนจะร่วมกันรำวงช่วยชาวบ้านเพื่อความสามัคคี
บ่มี ยาคูก็เลย การรดน้ำสงกรานต์ของเราน่ะพิเศษ
กันในชุมชนอีกด้วยซึ่งนี่คือเจดีย์
พิเศษตามไผ พิเศษตามพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพราะว่าการ
หุ้มรอยพระพุทธบาทอยู่กลางทุ่งนาและนี่คือ
มี
น้ำพระพุทธมนต์พร้อม
รอยพระพุทธบาท
ถังน้ำและไม้คาน
ก็เลย ขึ้น แล้วก็สร้างเจดีย์ครอบรอยพุทธบาท
หาบน้ำซึ่งเป็นปีแรกที่จัดขึ้นซึ่งถือว่ามีประชาชนและชาวบ้านในพื้นที่
ก็เลยการที่จะ น้ำธรรมดาเนี่ยก็ยังรู้สึกไม่สุดหัวใจ
ต่างแห่มาร่วมกันเป็นจำนวนมากซึ่งถือเป็นประเพณีศักดิ์สิทธิ์ของชาวบ้านที่ได้ร่วมกันจัดเป็น
การน้ำอบน้ำหอมยัง ยังไม่สุดหัวใจก็เลย
งานครั้งแรกและจะถือเป็นประเพณีที่จะจัดสืบทอดกันต่อไป เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองรอยพระพุทธบาทที่อยู่ทอดยาวกลางทุ่งนาบนที่เอกชนโดยมีพิธีหาบน้ำพระพุทธมนต์หรือน้ำทิพย์เพื่อส่งน้ำพระและส่งน้ำรอยพระพุทธบาทเพื่อความเป็นสิริมงคลของตัวเองและครอบครัวและชุมชนให้อยู่เย็นเป็นสุขและสร้างความสามัคคีขึ้นในชุมชนซึ่งถือว่านี่เป็นประเพณีศักดิ์สิทธิ์ของชาวบ้านที่จัดขึ้นเป็นปีแรกซึ่งรอยพระพุทธบาทนี้มีอายุหลายร้อยปีซึ่งชาวบ้านค้นพบมากว่าหนึ่งร้อยปีปีนี้เริ่มมีการบูรณะและนำการหาบพระพุทธมนต์มาเพื่อเป็นการส่งน้ำรอยพระพุทธบาทและส่งน้ำพระในเทศกาลวันสงกรานต์ซึ่งถือเป็นประเพณีศักดิ์สิทธิ์ของชาวจังหวัดสกลนครและจะมีการทำสืบทอดกันต่อไปเพื่อความเป็นสิริมงคลและนี่คือการต่อไม้เพื่อส่งน้ำเทน้ำมนต์และส่งน้ำเข้าไปที่องค์พระพุทธรูป ก่อนที่จะมีการหาบน้ำเข้าไปสงรอยพระพุทธบาทที่อยู่ในเจดีย์ที่ครอบเอาไว้ซึ่งมีพญานาคสองตนคอยทอดยาวจากรอยพระพุทธบาทออกมาเป็นคอยปกปักรักษารอยพระพุทธบาทหรือปกปักรักษาองค์พระพุทธเจ้าซึ่งอยู่ภายในเจดีย์ที่ทำครอบเอาไว้ซึ่งชาวบ้านถือว่านี่เป็นประเพณีที่ทำสืบทอดกันมาหลายร้อยปีและปีนี้ก็เริ่มมาฟื้นกันใหม่เป็นปีแรกซึ่งก็จะมีประชาชนชาวบ้านในพื้นที่มาร่วมจัดพิธีกันเป็นจำนวนมากนี่คือพิธีที่เขาทำกันนะครับซึ่งถือเป็นประเพณีศักดิ์สิทธิ์ซึ่งมีทั้งปู่ย่าตายายและคนรุ่นต่างๆได้มาร่วมประเพณีกันเป็นจำนวนมากเพื่อมาส่งน้ำขอพรรวมทั้งส่งน้ำผู้สูงอายุส่งน้ำพระสงฆ์เพื่อความเป็นสิริมงคลของตนเองและครอบครัวพร้อมกันนั้นก็ยังได้มีการร่วมรำวงกันหน้าเจดีย์รอยพระพุทธบาทเพื่อสร้างความรักความสามัคคีของชาวบ้านที่มาร่วมงานและเป็นความสร้างความสามัคคีของคนในชุมชนที่ได้ร่วมกันด้วยแรงศรัทธาและแรงบุญที่มาจัดพิธีในครั้งนี้ซึ่งถือว่าเป็นภาพที่สวยงามของชาวบ้านในพื้นที่ของจังหวัดสกลนครที่ได้ร่วมกันจัดทำประเพณีนี้ขึ้นมาหาบน้ำสงรอยพระพุทธบาทซึ่งเป็นประเพณีเก่าแก่ที่ทำสืบทอดกันมาและเพื่อความสามัคคีในชุมชนก็จะมาร่วมกันร้องรำแบบนี้แหละครับ